เรื่องเล่าในสมาธิ วันที่ 23 มกราคม 2569 ประมาณ 14 นาฬิกา 41 นาที เขานั่งสมาธิ เกิดจิตสมาธิเห็นและได้ยินไปว่า ข้าพเจ้าพญาอินทร์ได้นำพาท่านทั้งหลาย ตรวจจนรกทั้งหมด 352 คุ้ม ซึ่งไม่สามารถนับจำนวนสัตว์ในนรกได้ทั้งหมด และยากที่จะประมาณได้ และยังมีคนที่จะตกลงสู่นรกเร็วๆ อีก 8.1 แสนตน ซึ่งจะต้องจัดการภายในปี 2570 นี้ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังรักเจ้า 353 ตน ต้องให้ท้าวเวสสุวรรณเป็นราชาแห่งยักษ์ประจำทิศเหนือ ดูแลภูตผีและอสูร ต้องรายงานเรื่องต่างๆ ที่อยู่นอกนรกให้เทวสภาได้รับทราบต่อไป ข้าพ่อปู่หรือในนามเวสสุวรรณ ขอรายงานสภาวะนอกนรกอันประกอบไปด้วยฝูงผีและเปรตภูมิดัง